ใน อี พี นี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนคุยแผ่นรองเมาส์เนี่ยมันจำเป็นต้องซักไหมแล้วถ้ามันจำเป็นต้องซักเนี่ยมันจะทำวิธีไหนได้บ้างในการทำความสะอาดก่อนอื่นต้องเล่าเลยนะครับว่าแผ่นรองเมาส์เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดของเราแล้วก็อยู่คู่กับมือของเราเนี่ยตลอดเวลาในการใช้งานคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นจากการใช้งานนะครับจากเหงื่อของเรานะครับหรือว่าบางทีกินข้าวหน้าคอมบางทีมันหกเลอะบ้างสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปอยู่ได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูแผ่นรองเมาส์ที่เราใช้เนี่ยมันเริ่มมีคราบมีอะไรหรือยังการทำความสะอาดนะครับมันก็อาจจะมีหลายวิธีจะสามารถทำความสะอาดได้หลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นวิธีการซักหรือวิธีการเช็ดซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าวิธีการทำความสะอาดแบบเช็ดแล้วก็แบบซักเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วมันแบบไหนมันสะอาดกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาแชร์จากสิ่งที่ผมได้ทำมาด้วยเลยซึ่งอย่างแรกนะครับวิธีการทำความสะอาดแบบเบื้องต้นเป็นวิธีการทำความสะอาดแบบง่ายๆครับคือใช้ทิชชู่เปียกในการเช็ดแผ่นรองเมาส์ของเราเนี่ยก็สามารถทำได้เลยเอาทิชชู่เปียกนะครับหยิบมาเช็ดเช็ดวนๆไปตามแผ่นรองเมาส์ตามที่มันมีรอยได้เลยแล้วถ้าถามว่ามันยังไม่สะอาดเพียงพอล่ะบางทีเช็ดทิชชู่เปียกแล้วมันอาจจะแบบเยอะมากใช่ไหมครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากได้สะอาดกว่านี้ซักได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าซักได้นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เอาแผ่นรองเมาส์ไปซักเหมือนกันเราลองดูครับว่าเราจะใส่น้ำยาแบบไหนนะจากที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็นพวกน้ำยาล้างจานนะครับอันนี้เนี่ยมันจะมีการกำจัดเรื่องของคราบมันได้ดีนะครับแล้วก็ไม่กัดตัวพื้นผิวของแผ่นรองเมาส์จนเกินไปห้ามโดนแดดโดยตรงเลยนะเพราะว่าการที่มันโดนแดดโดยตรงจะทำให้ตัวยางในแผ่นรองเมาส์ของเราละลายได้นะครับอันนี้อาจจะทำให้แผ่นรองเมาส์เรามีปัญหาได้เราควรจะตากในที่ที่ลมผ่านได้ดีหรือว่าเราอยากจะเปิดพัดลมก็ได้ลมร้อนจากตัวคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างนี้นะครับก็สามารถทำได้หรือว่าอย่างหนึ่งคือการนำไปปั่นในเครื่องซักผ้านะครับอันนี้ก็ไม่ควรสักเท่าไหร่นะครับเพราะบางทีเนี่ยอาจจะทำให้แผ่นรองเมาส์ของเรามันยืดได้เสียได้นะครับของยางใต้แผ่นรองเมาส์ที่เป็นตัวกันลื่นนะครับอันนี้ก็อยากให้ระวังเอาไว้ต่อมานะครับถ้าหลายคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าใช้จนมันแบบมันเขลอะมากๆแล้วมันเลอะไม่ไหวเลอะเต็มแผ่นจนมันคราบขาวหมดเลยจะซื้อใหม่ดีไหมคุ้มค่าไหมผมรู้สึกว่าทำความสะอาดแล้วมันเหนื่อยมันไม่ไหวแล้วมันอยากเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าใครมีความรู้สึกว่าจำเป็นที่ต้องซื้อใหม่จริงๆไหมก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่ขนาดนั้นนะเราสามารถทำความสะอาดให้ดีได้นะครับเราเพียงแค่ขัดหลายๆรอบหน่อยนะบางทีต้องบอกว่าคราบเหงื่อของเราเนี่ยนะครับคราบตรงมือของเราเนี่ยนะครับมันเข้าไปสะสมเป็นเวลานานนะครับบางทีเราขัดรอบแรกอาจจะไม่หมดซึ่งมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะผมเคยขัดแผ่นรองเมาส์ของผมเนี่ยนะครับประมาณ สี่ถึงห้า รอบเลยขัดรอบนึงนะครับล้างฉีดน้ำออกนะครับแล้วก็ขัดใหม่ขัดใหม่แล้วก็ล้างฉีดน้ำออกนะครับเรียกว่าดำแบบต่อเนื่องเลยนะครับคือล้างมา สี่ถึงห้า รอบมันถึงจะเริ่มเบาลงนะครับแล้วก็คราบถึงจะเริ่มหายมันใช้เวลานิดนึงนะครับซึ่งถ้าเราทำความสะอาดอย่างถูกวิธีเนี่ยผมว่าแผ่นรองเมาส์ตัวนั้นก็จะใช้ได้นานพอสมควรนะถ้าใครเนี่ยนะครับแผ่นรองเมาส์มันขาดแล้วมันเลอะด้วยเนี่ยผมว่าทิ้งดีกว่านะครับไม่ไม่อยากให้ใช้นานๆนะครับบางทีตัวยางใต้ด้านล่างของมันเนี่ยเริ่มมีการเสื่อมนะครับบางทีมันจะเป็นคราบเหนียวๆติดโต๊ะของเรานะครับอันนี้เปลี่ยนดีกว่าเพื่อความคงทนแล้วก็โต๊ะของเราที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับน่าจะมีหลายหลายคน concern อยู่ถ้าแผ่นรองเมาส์ของเราเนี่ยมีราคาสูงเราจะทำความสะอาดอย่างไรและเราจะต้องระวังยังไงบ้างนะใช้ทิชชู่เปียกก่อนได้นะหรือว่าถ้าใครอยากจะซักก็ซักได้เรื่องของ การตากให้แห้งเนี่ยก็อย่าให้โดนแดดนะครับอย่าเอาไดร์เป่าผมไปเป่าถนอมแผ่นรองเมาส์ของเราให้ได้อยู่กับเราได้นานมากยิ่งขึ้น ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่ารักแผ่นรองเมาส์มากๆเลยเช็ดทุก week เลยเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ดีนะผมเคยทำอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเอาทิชชู่เปียกเนี่ยเช็ดทุก week นะครับหรือว่า สามสี่ วันเช็ดทีเนี่ยทำให้แผ่นรองเมาส์ของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น ต้องไปกังวลเรื่องของการซักเพราะบางทีการซักก็สุ่มเสี่ยงที่แผ่นรองเมาส์จะเสื่อมได้นะส่วนใครนะครับที่มีวิธีการทำความสะอาดแบบไหนนะครับหรือว่าใช้แบบไหนกันอยู่เนี่ยอยากให้มาคอมเมนต์พูดคุยกันล่างได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ